คุณยุบปู่ไหม ไอเยมาด้วยเหรอ ไอเยมาด้วยเหรอคะ อันนี้เป็นมะเขือพวง ไอเยทำได้ไหม ทำกับพี่ซูซูไหม นี่เดี๋ยวพี่ซูซูสอนให้ไอเยทำแบบนี้นะคะนี่ไอเยเด็ดแบบนี้ไอเยเอาแบบนี้ค่ะนี่มาไอเยจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ มาจุ๊บจุ๊บก่อน ไอเยจุ๊บจุ๊บก่อนมาจุ๊บจุ๊บก่อน มา จุ๊บจุ๊บก่อน ใส่ใส่ ใส่ ไอ้ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่ค่ะใส่ที่นี่ อะไร ใส่ใส่เร็ว ร้อนเหรอ วันนี้น้ำสิกจะเอามะเขือพวงนะคะมาตำแล้วก็เดี๋ยวส่วนหนึ่งจะเอามาคั่วนะคะคั่วใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะคะอร่อย ตอนนี้มีน้องมาป่วนด้วยเนี่ยพี่ซูซูจะทำกับข้าวได้ไหมเนี่ย ค่ะน้ำสิกจะผัด จะผัดผักน้ำมันหอยนะคะ ผักที่ไปเก็บมาที่สวนค่ะ ผักผัก โอ้ไฟลุกมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้ำสิกตามเครื่องก่อนนะคะระหว่างรอมะเขือพวงสุกนะคะ ก็มีใส่พริกนะคะแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ขิง นะคะ น้ำสิกตำให้ละเอียดก่อน มะเขือพวงสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วก็ตักออกเลยค่ะ เอามาตำกับพริกกระเทียม แล้วก็ขิง ตะไคร้ที่เตรียมไว้นะคะ ยังร้อนอยู่เลย เทใส่เลยค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะที่สับไว้ รอกระเทียมหอมก่อนนะคะ แล้วน้ำมันสิก็จะใส่น้ำมันหอยก่อนนะคะเพื่อเพิ่มความหอมให้นะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ แต่ว่าน้ำมันสิใส่น้ำมันหอยลงไปก่อนเพราะว่า มันจะหอมมากๆค่ะ อาจจะด้วยทำกับข้าวแบบจาก ฟืนจากถ่านนะคะ ก็เลยเพิ่มความหอมไปไปอีกนะคะ ชอบนะน้ำสิกชอบทำกับข้าวกินจากแบบใช้ถ่านใช้ฟืนนะ มันมันหอมมันอร่อยอ่ะ เฮ้ยน่ากินมากเลยอะแม่ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำสิกใส่ จานแล้วนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย อืมหอมมากเลยอะหอมผัก นี่เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือไข่นะทุกคน ไข่เอามาผัดกับอันเนี้ยหัวหอมใหญ่อะ คืออร่อยมากอะคือแบบใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็เอามาผัดกับไข่แบบเนี้ย มันอร่อยมาก แล้วมันเพิ่มความหวานให้มากเลยหิวข้าวเลยอะไม่มีแรงพูดแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้องสิรีบทำรีบกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปสวนด้วยนะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่สวนนะคะ ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก ไปลองดูนะทุกคน นี่ มันหวานมากเลยอะหัวหัวหอมใหญ่อะนะคะ มันจะบอกว่าอร่อยมาก อย่างกับพิซซ่าเนี่ย อร่อย แห้งๆหน่อย สุกแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากเลยแม่ นี่นะคะ หืม หอมมาก ต้องบอกว่าไข่อันนี้เนี่ยเป็นไข่ที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติที่บ้านนะคะ ที่บนดอยเลย มันก็เลยมีความหอม แล้วก็มีความหวานจากหัวหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวมากินกันนะคะ ยังเหลืออีกเมนูนึงก็คือเดี๋ยวน้ำสิจะเอามาคั่วมะเขือพวงนะคะ แต่ว่าลองเปิดใจกินดูนะคะ จะบอกว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อร่อยมากๆเลย ข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะทุกคน อาเมน กินข้าวกันค่ะ หิวข้าวมากเลย อมจะอยู่แล้วล่ะ อ๋อคืออยากไปไหม อืม อร่อยมากเลยแม่อืมช่วยอมยังหวานมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบ คั่วเกลือนะคะ มะเขือพวงอะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบบเอามาตำแล้วก็เอามาหอมนะคะ เอามาผัดให้หอม อืม อือหือมันช่วยไหมอืม
还是不要接的啊。
อืม กูได้ไหมหวานมากเลยอ่ะ อืม กินเยอะมาก <laughs> อืมหวานมากเลยค่ะ อือหือ อร่อย เป็นแบบอาหารธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้ก็ไปเก็บจากสวนมา อันนี้ก็เก็บจากสวนมาเหมือนกัน ผักนะคะ แล้วก็ไข่ก็เป็นบ้านพี่เตยอะค่ะ บ้านแม่เอวาเลี้ยงนะคะ
最近嘛是。
แล้วกลิ่นแต่ผักแบบกลิ่นของผักอะ ไม่มีกลิ่นแบบ เรียกว่าอะไรยาเหม็นเขียวอะไรไม่มีนะ
最近嘛，嗯。
เพราะว่านี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยทุกคน ปุ๋ยคอกก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะเนี่ย
这些钱嘛，这样些，都是来讲。
ไม่น่าเชื่อว่ามะเขือพวงจะหวานมาก
嗯。
จิ้มแบบเนี้ย ไม่มีกลิ่นอะไรเลย หอมมาก
要好谁干嘛？
อื้อหือ